สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากได้ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ทางสวนมีบริการ จัดส่งนะครับถึงบ้าน โดยสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ หรือว่า ท่านไหนสะดวกนะครับที่จะโอนเงินก่อนก็ได้ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาเดินชม แปลงปลูกหญ้าหวานอิสราเอลของทางสวน โซนนี้ก็เพิ่งตัดไปไม่นานนะครับ ใบเพิ่งแตกขึ้นมาใหม่ค่อนข้างสวย สำหรับการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลก็ ไม่ยุ่งยากนะครับ การดูแลไม่มีอะไรมาก แค่ช่วง ฤดูแล้งนะครับ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็ มีระบบน้ำให้เขาหน่อย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆปลูกไม่มาก จะไม่มีระบบน้ำก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันแล้งจัดต่อเนื่องกัน สามสี่ เดือนเนี่ย มันก็จะดูแล้วไม่งามนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องประเมินดูนะครับ การเจริญเติบโตรวมทั้งการแตกกอของหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ปริมาณ ปริมาณใบที่ได้อาจจะสู้พวก หญ้าเนเปียปากช่องหรือว่าหญ้านรกจักรพรรดิไม่ได้นะครับ เพราะว่า ในส่วนของหญ้าตระกูลเนเปียนะครับ เรา สามารถนำลำต้นเขามาบดสับ ทำให้ ได้ปริมาณนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันในพื้นที่ต่อหนึ่งไร่นะครับ ตระกูลหญ้าเนเปียจะได้มากกว่า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ปลูกเลี้ยงสัตว์ แล้วเรามีจำนวนจำนวนสัตว์ที่เลี้ยงนะครับ ไม่มากนัก หญ้าหวานอิสราเอลเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ ส่วนท่านที่ เลี้ยงสัตว์ลักษณะเป็นฟาร์มใหญ่นะครับ คงต้องมี หญ้าเนเปียปากช่องนะครับ ไม่ก็หญ้านรกจักรพรรดิ หรือปัจจุบันจะเริ่มนิยมในส่วนของหญ้าเนเปียท้ายเขื่อน ซูเปอร์ลีฟนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า เพื่อนๆนำเบอร์โทรนะครับ ค้นหาในช่องเพิ่มเพื่อน โดยใช้เบอร์โทรนะครับ ก็จะเจอชื่อสวนธนภัทรสกลนคร เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ เข้ามาสอบถามกับทางสวนได้เลยนะครับ